ลงนี่เลย
ปอด งามขนาดวิวนี่เฮ้ยพันเหลือเจ้าโลลงนี่เนี่ยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออปอละบอเอาไปเลยไอ้หนักขนาด อะไร วันนี้นะคะจะไป ป่าบงเปียง กับเพื่อนสาวหนึ่งคน
ค่ะล้อมือตะนีไงหมออุมุเชอเพอก็กระแดหมอปะเกอแลดอเบเลอร์ป่าโบเปียปะเกอแลฮาโลแกหมอ
ตอนนี้จะไปด่านแรกก่อนไปกินกาแฟก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปกินกาแฟที่เขาแปลงกันอะที่เป็นชาวชนเผ่าเป็นคนแปลงไหมเนาะ
ใช่ค่ะที่เป็นของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะที่แม่กลางหลวงค่ะ
เป็นไดขับม่วนก่อเปิ้นว่ารถใหญ่มันยิงขับยากนะ
โอ้ยนิ่มสบายขนาด โอ้ยมีปัญหาอย่าขึ้นดอยพอ
มาถึงแล้วครับจุดแรกของทริปนี้แม่กลางหลวงฮิลคอฟฟี่น้องไมค์กับน้องมิ้นเปิ้นบอกว่าวิวงามขนาดครับแต่ยังมาตันอย่างน้องเปิ้นก็ไปช่วยแม่อุ้ยทอผ้าพูดละ
เดี๋ยวจะมีคุณยายเป็นคนสอนเฮาปั่นไฟ อ่ะ
ปะเกอเล่แบนะหมออาเกดซอโซโพชูหมออีปะเกแฮเล่แบอีเมอร์พีซักว่าสโลวาหมอเมอร์พีสโลวา
สอนได้ก่อนค่ะ
โอเค
ขอลองกำหน่อยได้ก่อนแล้วก็หมุนยังไงอ่ะ
หมุนเนี่ย
นี่
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยใช่แล้วก็
ด้านนี้เหรอ อ๋อ
ค่อยๆปล่อย
หมุนไปหน้าก็ไปหลัง
หลังเออ ได้ไหม นะ
มันเหมือนมันจะปูดอ่ะ
แบบ
โอ้มันปูดมันปูด อันนี้เอาไปทำเป็นเสื้อก็ว่าเอาเป็นอี อันนี้บ่ใจกล้าถ้าอีอะ
เขาไม่ได้ทำอย่างนี้แกเขาใส่ที่นี่
อะ
เออเขาใส่ที่นี่ใช่
เอาใส่ไหน อ๋อใส่ตรง
เออเขาใส่แบบนี้อืม
อ๋อ อ๋อใส่แบบนี้
ใช่ <laughs>
เนี่ยจะได้ก็มาสอนแล้วเนี่ย
เอ๊สีท่าจะบัดใจลายแล้วก็หาเฮาไปต่อกันแฮมตี้ดีกว่าครับ กาแฟโถบีเบที่นี่เปิ้นทำกาแฟแบบโบราณแท้ๆเลยครับตึงคั่วบดชงเปิ้นกะแงะคนเดียวหมดเลย
เขาจะ คั่วกาแฟ
อันนี้เม็ดคั่วกาแฟว่ะ มาถ่ายข้างในนี่แหละ ฮ้อนฮ้อนอ่ะ
เป็นไง
ระหว่างเดินทางไปที่พักเฮาก็ได้ผ่านโรงเรียนบ้านทุ่งยาวต่างโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่เปิ้นกระใจดีขนาดครับได้มอบตึงขนมของเล่นเสื้อผ้าที่หมูเฮาได้หอมปอยกันมาเนี่ยส่งต่อให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านทุ่งยาวน้องเปิ้นก็ดีใจยิ้มกันขนาดเลยครับ
โตโยต้านค
โตโยต้า นครพิงค์
รพิงค์เชียงใหม่เย้
ขับรถมาแหมสักกำครับก็ถึงแล้วที่พักของเฮาสำหรับคืนนี้ น้องไมค์กับน้องมิ้นเปิ้นเคลมมาเลยนะครับว่าราคาหลักร้อยแต่วิวนี่หลักล้านเลยครับ
ไม่ได้เนี่ยเจ้าเฮามาถึงตีเนาะบ้านน้องน้ำพุที่เราจะนอนกันคืนนี้นะคะ
ตอนนี้ไปไหนครับ
ไปพอปตีข้าวอ๋อปตีข้าวว่าจะได้ก็
ปะเกแลกว่าดออากูบือหมออากูบือเล่ละคนนี้อ๋ออากูบือยอบือหมอปะเกแลกว่าดอพ่อบือ
ลอง
ต้องลองว่าแบนเลย
คอหนักหนัก
ไปหน้าขึ้นไปแบบว่าบ่นักเลยอะ
แบงหน้าคือบ่นักเออปอละบอเอาไปเลยไอ้จนหนักขนาด
วิวงามขนาดนี้แหมบปอยังมีอาหารเตรียมไว้ให้แหมลำขนาดเนอร์น้องไมค์ฝากบอกมาครับผม เดานี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราจะแวะแหมตี้หนึ่งครับ ก็คือน้ำออกหู น้ำใสไหลเย็นแวะพักถ่ายรูปกันได้เนอ ที่สุดท้ายของคลิปนี้ครับก็คือร้านกาแฟเปมา ที่เป็นตึงร้านกาแฟและสตูดิโอวาดภาพ ผ่านมาตังนี้อย่างใดก็ต้องแวะครับ
เพมาเนี่ยมาจากรากศัพท์อินเดียเนาะที่เขาก็คือพัดมาที่แปลว่าดอกบัว แต่ว่าคนเนปาลเนี่ยเขาจะพูดเพี้ยนพัดมาเป็นเพมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร้านกาแฟ ตั้งใจจะเป็นสตูดิโอของตัวเองวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจ ก็เลยว่าเออเรามีพื้นที่ที่แบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เคยชอบบรรยากาศร้านกาแฟ พี่กับคุณพ่อเนาะก็ช่วยกันออกแบบเอง เป็นสตูดิโอด้วยชั้น2แล้วก็ ชั้นล่างก็เป็นร้านกาแฟค่ะ ที่ร้านก็นอกจากจะมีกาแฟเนาะนั่งพักพูดคุยกันได้เนาะแล้วก็จะมีโปสการ์ดงานศิลปะที่ทำเองอะค่ะ ก็ฝากงาน วาดรูปด้วย <laughs> ค่ะ
คลิปหน้านครพิงค์เช็คอินจะไปตังใด กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ จะได้มาพอคลิปใหม่ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ